สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูนันนภัสคำแย้ม โรงเรียน Anuban Uttaradit ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องแรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้านะคะ เรื่องแรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าจะอยู่ในบทเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 2 ค่ะ ก่อนเราจะเข้าสู่แรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้านะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าในสถานการณ์ชีวิตประจำวันของเรามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
ค่ะ จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็ได้เห็นแล้วว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันค่ะ แล้วนักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่าแรงไฟฟ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ทำไมถึงทำให้ผมของเด็กนักเรียนเมื่อกี้ตั้งขึ้นนั่นเองค่ะ แรงไฟฟ้าคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุไฟฟ้า ซึ่งเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ จะทำให้วัตถุเกิดแรงดึงดูดและแรงผลัก ซึ่งประจุไฟฟ้ามีอยู่2ชนิดนะคะ คือประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบค่ะ ลักษณะของการเกิดแรงไฟฟ้าก็คือ การเกิดแรงไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน เช่น หวีดูดเส้นผมของเรานั่นเองค่ะ เสื้อถูกดูดติดตัวเราในฤดูหนาวค่ะ และการเกิดแรงไฟฟ้าจากการนำวัตถุบางชนิดมาขัดถูกันค่ะ ลักษณะของการเกิดแรงไฟฟ้านะคะ การเกิดแรงไฟฟ้าจากการนำวัตถุบางชนิดมาขัดถูกัน วัตถุบางชนิดที่ขัดถูแล้ว เกิดแรงไฟฟ้า คือวัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าค่ะ เช่น พลาสติก แก้ว และยาง ส่วนวัตถุบางชนิดที่ขัดถูแล้ว เกิดแรงไฟฟ้าได้ยากหรือไม่เกิดเลยนะคะ คือวัตถุที่ทำมาจากวัสดุประเภทโลหะและไม้นั่นเองค่ะ และปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดแรงไฟฟ้าคือความชื้นค่ะ ความชื้นสูงจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ยากนะคะ ชนิดของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุค่ะ ระยะเวลาและจำนวนครั้งในการขัดถู หากน้อยเกินไปจะไม่ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าค่ะ ผลของแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อนำวัตถุ2ชนิดที่ผ่านการขัดถูแล้วนำมาเข้าใกล้กัน จะเกิดแรงระหว่างประจุไฟฟ้าดังนี้ค่ะ ขัดถูด้วยวัตถุชนิดเดียวกัน จะเกิดประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกัน ประจุบวกกับประจุบวก หรือประจุลบกับประจุลบนะคะ วัตถุจึงผลักกันค่ะ ส่วนการขัดถูด้วยวัตถุต่างชนิดกัน จะเกิดประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันค่ะ ประจุบวกกับประจุลบ หรือประจุลบกับประจุบวก วัตถุจึงดึงดูดกันนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องพลังงานไฟฟ้านะคะ เราต้องมาทราบคุณสมบัติของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้ากันก่อนค่ะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ ได้แก่ประเภทโลหะนั่นเองค่ะ เช่น เงิน ทองแดง อลูมิเนียม แกรไฟต์ค่ะ ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เลยค่ะ ได้แก่ประเภทอโลหะค่ะ เช่น ไม้แห้ง พลาสติก ยาง และแก้วค่ะ เราก็เข้าสู่วงจรไฟฟ้าแล้วนะคะ วงจรไฟฟ้านะคะ เป็นทางเดินของกระแสไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ไปตามสื่อไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้า ไปยังอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา แล้วไหลกลับมายังแหล่งกำเนิดไฟฟ้าจนครบนั่นเองค่ะ แต่ในของป.6 นะคะ วงจรไฟฟ้าจะ เป็นการเรียนวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย แหล่งกำเนิดไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นเซลล์ไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายที่ทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าในวงจรไฟฟ้านั่นเองค่ะ สายไฟทำหน้าที่เป็นทางผ่านของกระแสไฟฟ้า เพื่อส่งไปยังอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานรูปต่างๆ เช่น หลอดไฟหรือมอเตอร์ค่ะ วงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะคะ วงจรก็จะแบ่งเป็นวงจรไฟฟ้าปิดและวงจรไฟฟ้าเปิดค่ะ เรามาดูวงจรไฟฟ้าปิดกันนะคะ วงจรไฟฟ้าปิดก็คือวงจรที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลได้ครบวงจรทำให้หลอดไฟนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ตามปกตินั่นเองค่ะ ส่วนวงจรไฟฟ้าเปิดคือ วงจรที่กระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบวงจรค่ะ หรือทำให้หลอดไฟอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงานนั่นเองค่ะ มาดูภาพวงจรไฟฟ้านี้กันนะคะ เมื่อเรายกสวิตช์ขึ้นนะคะ จึงทำให้วงจรไฟฟ้าเป็นวงจรไฟฟ้าเปิดนะคะ กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลได้ครบวงจรได้หลอดไฟจึงดับค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ เป็นการสับสวิตช์ลงค่ะ จึงทำให้กระแสไฟฟ้าไหลครบวงจรได้นั่นเองค่ะ จึงทำให้หลอดไฟสว่างค่ะ เป็นวงจรไฟฟ้าแบบปิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเขียนวงจรกัน หรือเราจะไปเรียนวงจรไฟฟ้ากัน นักเรียนจะต้องรู้สัญลักษณ์ส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าก่อนว่า สัญลักษณ์แบบนี้สื่อความหมายใดในอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะ นักเรียนลองทายกันมาเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อย่างแรกอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะถ่านไฟฉาย1ก้อนค่ะ อันดับ2อะไรคะ ตอบเลยค่ะ ถูกต้องค่ะถ่านไฟฉาย2ก้อนนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบตเตอรี่ค่ะ 3 อะไรคะ ถูกต้องค่ะ สายไฟค่ะ อันนี้สัญลักษณ์อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ หลอดไฟนั่นเองค่ะ และอันนี้ล่ะคะ สวิตช์ปิดค่ะ ส่วนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ สวิตช์เปิดค่ะ ค่ะ การเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้านะคะ เป็นแผนภาพที่ใช้แสดงส่วนประกอบและลักษณะการเชื่อมต่อของวงจรไฟฟ้า ตลอดจนทิศทางการเคลื่อนของกระแสไฟฟ้าในวงจรค่ะ อันนี้เป็นการต่อวงจรแบบใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าจริงนะคะ แต่เราจะเขียนแผนภาพวงจรไฟฟ้าแบบย่อนะคะ ดูนะคะ จากเซลล์ไฟฟ้านะคะ มีขั้วบวกกับขั้วลบ ดังนั้นเมื่อมาเขียนในวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายของเราเป็นแผนภาพนะคะ ด้านยาวนะคะ ขีดยาวจะไปแสดงถึงขั้วบวกค่ะ ด้านสั้นนะคะ ขีดสั้นนะคะ จะแสดงถึงขั้วลบค่ะ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกนะคะ ตรงตามสายไฟเส้นตรงๆมานะคะ เข้าสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา ซึ่งในที่นี้ก็คือหลอดไฟนั่นเองค่ะ เมื่อหลอดไฟจึงสว่างนะคะ และไหลกลับเข้าสู่ขั้วลบนะคะ จึงทำให้เป็นวงจรไฟฟ้าแบบปิดค่ะ ไฟจึงสว่างนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้านะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบ่งเป็น2แบบเช่นเดียวกันค่ะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและแบบขนานนะคะ มาดูการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ คือการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาเรียงต่อกันเป็นแถวนะคะ โดยเอาขั้วบวกนะคะ ของเซลล์หนึ่งต่อเข้ากับขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่งนะคะทำให้กระแสไฟฟ้านะคะ เดินไปในทิศทางเดียวกันค่ะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ จะทำให้ผลรวมแรงดันไฟฟ้าเนี่ยค่ะ หรือพลังงานไฟฟ้าในวงจรเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่กระแสไฟฟ้ารวมของวงจร จะมีค่าเท่ากับกระแสไฟฟ้าของเซลล์ไฟฟ้าที่ต่ำที่สุดค่ะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรนำเซลล์ไฟฟ้าเก่ามาใช้รวมกับเซลล์ไฟฟ้าใหม่ เพราะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กระแสไฟฟ้าในวงจรลดลงได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะคะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานคือการนำเอาขั้วของเซลล์ไฟฟ้านะคะ แต่ละเซลล์ที่เหมือนกันค่ะ มาต่อเข้าด้วยกันนะคะ แล้วนำเอาขั้วของเซลล์ที่ต่อแบบขนานนี้ไปใช้งานได้เลยค่ะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะคะ เซลล์ไฟฟ้าแต่ละเซลล์ต้องมีค่าแรงดันไฟฟ้า และความต้านทานภายในเซลล์ไฟฟ้าแต่ละเซลล์เท่ากันค่ะ การต่อแบบขนานผลก็คือ แรงเคลื่อนไฟฟ้ารวมเนี่ยค่ะ จะเท่ากับแรงเคลื่อนเซลล์ที่ต่ำที่สุดค่ะ แต่กระแสไฟฟ้ารวมจะเพิ่มสูงขึ้น คือเท่ากับกระแสไฟฟ้าทุกเซลล์รวมกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการต่อหลอดไฟนะคะ การต่อหลอดไฟก็มี2แบบเช่นเดียวกันค่ะ เป็นการต่อหลอดไฟแบบอนุกรม และการต่อหลอดไฟแบบขนานค่ะ การต่อหลอดไฟแบบอนุกรมคือ การต่อหลอดไฟฟ้าแบบเรียงต่อกัน โดยกระแสไฟฟ้าที่ผ่านหลอดไฟแต่ละดวง จะมีปริมาณเดียวกันนั่นเองค่ะ ประโยชน์ก็คือการต่อวงจรนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เปิดหลอดไฟทุกดวงในวงจรได้พร้อมกันด้วยนะคะ ส่วนข้อจำกัดก็คือเมื่อหลอดไฟดวงใดดวงหนึ่งนะคะชำรุดหรือถูกถอดออก หลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือจะดับทั้งหมด จึงเป็นวงจรไฟฟ้าเปิดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูได้สาธิตการต่อวงจรแบบอนุกรมไว้นะคะ เรามาดูการทำงานของวงจรอนุกรมนะคะ อันนี้เป็นวงจร การต่อหลอดไฟแบบอนุกรมนะคะ เซลล์ไฟฟ้าค่ะ สายไฟ สวิตช์ค่ะ หลอดไฟหลอดที่ 1 และหลอดไฟหลอดที่ 2 หลอดไฟทั้ง2หลอดนี้นะคะ ต่อกันแบบอนุกรมอยู่นักเรียนเห็นไหมคะ โดยใช้สายไฟเส้นเดียวกันต่อในแนวเดียวกันทั้งวงจรเลยนะคะ คุณครูก็จะสาธิตนะคะว่าถ้าหลอดที่ 1 ไส้หลอดขาดนะคะ หรือชำรุดจะทำให้หลอดที่เหลือในวงจรนะคะ ดับทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการต่อหลอดไฟแบบขนานนะคะ การต่อหลอดไฟแบบขนานคือการต่อหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงนะคะ คร่อมกันแบบนี้ค่ะทำให้ปริมาณกระแสไฟฟ้าไหลแยกผ่านแต่ละเส้นทางตามสายไฟที่ผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวงได้นะคะ แบบนี้นะคะ ประโยชน์ก็คือเราสามารถเลือกปิดหรือเปิดหลอดไฟฟ้าเฉพาะดวงที่ต้องการได้ค่ะ เมื่อหลอดไฟฟ้าดวงหนึ่งชำรุด หลอดไฟดวงอื่นจะยังทำงานได้ปกติค่ะ แต่ข้อจำกัดก็คือต้องใช้อุปกรณ์ในการต่อหลอดไฟฟ้ามากกว่าแบบอนุกรมนะคะ และการต่อหลอดไฟฟ้าเนี่ยซับซ้อนมากกว่าการต่อแบบอนุกรมค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตการต่อวงจรแบบขนานนะคะ การต่อวงจร การต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนะคะ ประกอบไปด้วย เซลล์ไฟฟ้านะคะ สายไฟ สวิตช์หลอดไฟหลอดที่ 1 หลอดไฟหลอดที่ 2 นะคะ 2 หลอดนี้ต่อกันแบบอนุกรมนะคะ โดยกระแสไฟฟ้าสามารถไหลได้ 2 ทิศทางเป็น 1 วงจรนะคะ และสามารถไหลแยกเข้าด้านนี้อีกได้อีก 1 วงจรอีก 1 สายนะคะ จึงทำให้เป็นการต่อคร่อมของ การต่อวงจรแบบขนานนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะสาธิตนะคะว่าถ้ามีหลอดใดหลอดหนึ่งในวงจรดับ หลอดที่เหลือปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ก็ยังสว่างอยู่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ยังอยู่ครบวงจรนะคะ เมื่อสาธิตว่าหลอดที่ 2 ดับลง หรือไส้หลอดขาดหรือชำรุดนะคะ หลอดที่ 1 ก็ยังสว่างอยู่นะคะ นี่คือข้อดีของการต่อหลอดไฟแบบขนานนั่นเองค่ะ ค่ะ จากการเรียนเรื่องแรงไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้านะคะ หวังว่านักเรียนก็จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะหมั่นทบทวนบทเรียนและทำแบบฝึกหัดมากๆนะคะ ก็ให้นักเรียนติดตามครูในตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ